วันนี้วันที่สองนะครับสองกรกฎาคมนะครับ นี่ลูกแม่เมษาวันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ใกล้จะแยกแม่แล้วนะครับ ชุดนี้มีเจ็ดตัวนะครับ มีเจ้าของไปแล้วสี่นะครับ ยังมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียอีกสองนะครับชุดนี้ ขนเริ่มฟูๆขึ้นมาแล้ว นี่ตัวเมียนะครับ เอามาดูดิ ตัวนี่ตัวผู้ ตัวที่สาม ตัวที่สามตัวผู้ ไหนไหนไหน ตัวที่สี่ตัวผู้ เดี๋ยวเร็วให้ลูกกินนมให้ลูกกินนมก่อนเร็ว ตัวที่ห้าตัวเมีย ตัวที่หกตัวเมีย ตัวที่เจ็ด ตัวสุดท้ายมาเร็วมาเร็ว ตัวผู้นะครับ แม่เมษานะครับผสมกับพ่อโทนนะครับ